โอ้สวัสดีผู้ชอบในการเล่นว่าวนะครับมีน้องๆขอมาเยอะมากเมื่อไรบังจะเล่นว่าวให้ชมสักทีหนึ่งวันนี้ก็ถือโอกาสมา test นะมา test ลมก็แล้วกันนะครับวันนี้ฝนตำต้าครึ้มๆหน่อยแต่ลมพอมีบ้างนะครับเดี๋ยวจะมา test ว่าวให้น้องๆได้ดูกันนะครับ โอเคว่ามันจะขึ้นดีหรือเปล่า นี่ก็จะใช้ตัวนี้นะนี่มีรอยฉีกขาดบ้างนะแต่แปะมา โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย ไหนอยู่แบบไหนอ่ะลืมแล้วเล่นไม่เป็นได้แล้ว อืม อ่ะก็จะมาทดลองที่สนามนะครับก็มีลมแต่ไม่รู้ทิศทางลมไปทางไหนนะ นี่ก็ดู ลองลองดูก่อนนะว่ามันไปทิศตะวันตกหรือเปล่า มาเทสตัวนี้กันนะครับ นี่ที่เห็นเป็นรอยทรายๆนะ ดินทรายก็ไปเล่นที่หาดสมิลามาแล้วก็มันลงน้ำทะเล ขาดเลยนะครับขาดเลยต้องเอามาซ่อม เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราทำใหม่นะนี่เป็นว่าวตัวเก่าอยู่ ลมลมพอมีบ้างนะครับวันนี้ ไหนแบบไหนนะอ๋อ ไม่ได้เล่นนานลืมแล้วนะ ทำไมมันม่วงไงอ่าฮะ โอเค อืม หนุกหนุกกันละวันนี้นะครับทุกคน นะเห็นที่สงขลาอ่ามีทีมงานเล่นว่าวก็เริ่มเล่นแล้ว ผมมัวแต่ตกปลาอยู่ นะแต่วันนี้ขอทดลองมาเทสก็แล้วกันนะครับขึ้นจะไม่ขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงหรือว่าลมดีไม่ดีนะครับ ไหนอยู่แบบไหนอ่ะลืมแล้วเล่นไม่เป็นได้แล้ว อืม อ่าโอเคเอาเอาหัวลง เดี๋ยวลองตั้งแล้ววิ่งดูนะครับ ไม่รู้จะมีลมหรือเปล่า แต่เห็นมีแต่ไม่รู้ลมไปทางไหน อืมพิงไว้ตรงนี้ก่อน อ่าสวย เดี๋ยวให้เช็คดู แต่เห็นยอดไม้นะมีลมอยู่ มาลุ้นกันนะครับ สักพักแล้วไม่ได้เล่นว่าวมา มีน้องๆทักมาเยอะนะครับ ช่วงนี้ภาคใต้ได้ข่าวว่าจะมีฝนพายุนะ แต่ยังไม่เห็นร่องรอย สักทีหนึ่ง เดี๋ยวให้ยาวสักหน่อยนึง ผมจะวิ่ง อ่า test test ครั้งแรกก่อนนะครับ ไป ขึ้นแล้วครับ เอาหัวลง อืม ไอ้จ้า เอาหัวลงครับเมื่อกี้ กล้องเรามัดไม่แน่น หรือว่าลมไปไหนวะ <laughs> หรือปิดด้านลม ลมมันไปฝั่งนี้หรือเปล่า ฮู้ลมมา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 ลมจงมา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ฝนก็มาแล้วเหมือนกัน เฮ้ย โอ้ขึ้นไปแล้ว โอ้ ขึ้นดีเลยไปเลย ไปเลย โอ้ยโอ้ยแสบมือ โอ้ให้เชือกไปแล้วครับให้เชือกไปแล้ว โอ้ขึ้นดีเลยครับ เดี๋ยวจะให้เชือกเยอะๆหน่อย อันนี้มันอยู่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นู่นนะครับนู่น ขึ้นไปแล้ว มันขอเชือก ลมมานะครับลมฝนมา โอ้แข็งแรงใช้ได้อยู่ครับแข็งแรง แสดงว่าข้างบนมีลมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เชือกไปอีก มันขอเชือกอยู่ตอนนี้ ทำไมเชือกตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อมันควันไปหนึ่งรอบ หนึ่งกระบวนท่า ตอนนี้นิ่งแล้วนะครับนิ่งแล้ว เห็นกันไหมครับโอ้ยอะไรโอ้แสบมือ เดี๋ยวผมต้องย้ายไปฝั่งนี้ อ๋อด้านล่างไม่ค่อยมีลมแต่ข้างบนมีลมนะครับ เห็นกระจิตเดียวนะครับเป็นว่าว E-lum นะครับว่าว E-lum ตอนนี้ ดูมันสั่นงอกแงกงอกแงกอยู่ ข้างบนมีลมนะ ก็สำหรับฤดูนี้นะตอนนี้ลมมันไปทิศตะวันตกนะ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าฤดูว่าวก็เข้ามาแล้ว โอ้ยแสบมือเว้ย คลิปนี้อาจจะมืดมืดหน่อยนะครับเพราะสภาพอากาศมันมืด นี่นะครับเอาใจคนเล่นว่าวนะครับวันนี้ มาเล่นว่าวหนึ่งวัน ตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะครับนี่บรรยากาศที่ ทุ่งนาไอสนามฟุตบอลที่ปัตตานีอำเภอหนองจิกนะครับนี่ผมเล่นอยู่คนเดียววันนี้ นี่แนะนำได้เลยนะครับใครอยาก เล่นว่าวนะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบังผู้ชายขายว่าวหาดใหญ่นะ เดี๋ยวผมก็จะทำบ้างแล้วล่ะ ปีนี้ ว่าว E-lum นะครับโอ้เด็ดเลยนะครับ นี่ขึ้นงอกแงกงอกแงกอยู่นะ เพราะว่าลมมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ก็โอเคนะ เออมันอยู่แบบนี้แหละก็ชักไปชักมา <laughs> โอ้สุดจัดนะครับวันนี้ เล่นลมฝน ผมจะเข้าป่าแล้วนะ นี่พอลมมานะครับพอลมมามันก็ขอเชือกเลย เอ้ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นนะ นี่ว่าว E-lum นะครับว่าว E-lum ดูดุกดิกดุกดิกอยู่ เหมาะสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับเออจัดมาเลยนี่นี่วันนี้มาเทสลมว่าวนะ ไม่ได้เอาจริงดี อืมลมไปทางทิศตะวันตกเรียบร้อยแล้วก็ยังถือว่าเล่นได้นะ นี่ก็ให้เชือกไปเรื่อยๆ แต่ว่าต้องถือนะ <laughs> ถ้าปล่อยนี้รู้สึกว่ามันจะนั้น เดี๋ยวผมต้องถือเชือก อ่าได้แล้วผมจะให้แค่นี้พอ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องครับว่าว E-lum เฮ้ย <laughs> เอ่อใครที่ชอบเล่นว่าวนะคอมเมนต์ก็มาดูจะพุ่งด่าดูพุ่งด่าอือเหลือแต่หลาใบล่ะหลาใบไม่พุ่งขนาดนี้ดิ ว่าวนี้มันต้องชักอย่างนี้ เดี๋ยวผมไปที่รถเดินไปที่รถ อืมนี่แกมาเทสเฉยๆอ๋อมันจะเลยแล้ว ก็เล่นได้อีกสักพักหนึ่งครับมันไม่ตก นี่ก็ตึงอยู่นะครับตึงสายตึงอยู่สายตรึง แต่ฝนก็จะลงเม็ดเล็กๆน้อยๆโอเคเดี๋ยวจะเอาลงแล้วนะครับ ถือว่าเทสผ่านนะครับฤดูว่าวเข้ามาแล้ว ดูตัวเล็กนะครับแต่จริงๆตัวใหญ่ ฝนลงดอกแล้ว ดูมันกระดุงกระดิ้งอยู่ โอเคผมต้องเก็บว่าวแล้วฝนลงแล้วเดี๋ยวมันจะทุ เดี๋ยวมันจะทุนะครับเดี๋ยวมันจะทุ เออภาษาบ้านผมทุก็คือระเบิด เอา เอา โอ้มันแรงอีก ดูซิว่ามันจะถึงมือหรือเปล่ามาลุ้นกัน ฝนใกล้จะตกแล้ว โอ้ ลงซะแล้ว ไม่ถึงนะครับไม่ถึง ไม่เป็นไร โอ้ถือว่าโอเคเลยนะครับวันนี้มาเทสลมว่าว วันแรกในรอบ หลายเดือน ว่าวอีลุ่ม อีลุ่มตะละลุ่มบุมบุมมาเล่นว่าวอีลุ่มกันไหม ตะละลุ่มบุมบุมมาเล่นว่าวอีลุ่มกันไหม เฝ้ารอพี่จึงคิดถึงเธอจึงมา โอ้เพื่อนเพื่อนจ๋ามาเต้นมาเล่นว่าวอีลุ่มมาเต้นมาเล่นว่าวอีลุ่ม ไป ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาเล่นมาเทสว่าวอีลุ่มตัวเก่าให้ทุกคนได้ดูนะครับฝากทุกคนน้องๆหนูๆผู้ชอบในการเล่นว่าวไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ